ก่อนจะไปเบิ่งคลิปเนาะฝากทุกคนกดไลค์และกดแชร์และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หวานในเด้อโอเคเราไปเบิ่งคลิปกันเลยวู้ฮู้
โอเคขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยผมนะนี่อยู่กับผมเองฟรีโต๊ดแล้วอยู่กับใครครับเอ่ย
อยู่กับ 4ganze กันเช่นเคยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน
แล้วก็ในวันนี้ครับผมนะเรามาเล่น map อะไรกัน
map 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 ครึ่งหัวใจนั่นเองอ้าวการหาย อ๋ออยู่นี่ <laughs> ทุกคนกลายเป็นสตีฟหน้าโง่ไปแล้วไหมนะ
<laughs> อยู่นี่อยู่นี่ เขาเป็นสตรีมในสายตาแกเหรอใช่สิเขาก็เป็นได้แค่สตรีม
อ่ะใช่ เออใช่ แกต้องไปดูคลิปเอาเองนะการนะ
โอเคครับผมนะก็นี้เรามาอยู่ใน map ครึ่งหัวใจนะครับผมนะซึ่งพี่หวานก็น่าจะบั๊กใช่ไหม
ใช่ บัก ใช่ทุกคนนี่อยู่ข้างล่างปกติมันต้องแบบเป็นหัวใจดวงเดียวแล้วก็ครึ่งหนึ่งใช่ไหมการแต่ของเขาแบบมีครบแบบครบทุกดวงแหละแต่แค่แบบครึ่งหนึ่ง
อืม
แค่นั้นแหละ
อ๋อก็คือของหวาน
หยวนๆให้กันได้แหละเขาเป็นลูกพระเจ้ายังไงล่ะ
ของหวานเต็ม 20หัวใจแต่ผมมีแค่แบบหัวใจเดียวอะทุกคน
หวานเป็นลูกพระเจ้าตากทุกคนหวานเก่ง
โอเคครับผมนั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าหวานมาแล้วกดปุ่มนี้นะครับทุกคน
ไปเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า โอเค
นี
ฮึบ่
อันนี้อยู่ที่ไหนกันเนี่ยเนี่ย
อันนี้คืออะไรคือมันพยายามจะบอกใบอะไรเราเนี่ยไอ้ตรงสีดำๆ
อันนี้มันเหมือน TNT เลย
TNT เหรอไหนวะ
ดูสิแล้วนั่นมันมีไฟแช็กตรงนั้นด้วยถ้าเรากด
อ๋อนี่ไง TNT
F5 อ๋อเป็น TNT ใช่เปล่า
ใช่ อ๋อคือมันพร้อมจุดเราแล้วแหละ
ไปแล้วเราไปกันเลยดีกว่าหวานไปกัน
โอเค นี่เขาไม่ต้องระวังอะไรมากเลยเขาอะ ชึบ
แกก็สามารถกระโดดลงมาได้เลยอะเนี่ย
ชึบ อะ
แกโกงอะ
ไม่ได้โกง ไหนดูซิอุ๊ย
ชึบ
การแกต้องระวังหน่อยนะแต่เขาแบบเขาชิวอะอุ๊ยอุ๊ยแต่ไม่ชิวนะแต่ก็จะตาย
โอเค โอ๊ยนี่คืออะไรอะโอ๊ย
อู้
อ๋อต้องรีบวิ่งเหรอ
โอ้โห ยาอุ้ยทุกคนแบบไอ้อุ้ยกำลังจะพูดว่าหวานรอดแต่ก็รอดเลยแต่เกือบตายแล้วทุกคน
อุ๊ยรอดๆๆอ้าวทำไมไม่รอดล่ะ
ไม่การแกต้องวิ่งเร็วๆมาเลย
วิ่งเร็วๆเลยเหรอ
แล้วใช่ใช่วิ่งมาเลยวิ่งมาตรงไม่ต้องหยุด ใช่อย่างนั้นแหละเออโอเค
โอ๊ยโอเค
เราต้องระวังไฟเอ้ยการ
โอ๊ยหวาน
<laughs> เราไม่รู้ ไม่เป็นไรการ
ทำบ้าอะไร
แกเก่ง
อะ
อะไรแกเก่งแกเก่งมาเร็ว เออนั่นแหละเก่งมากจะหมาน้อย
เขาตายเลย
ชึบ อึบ อึบเฮ้ยโอเคฮ่า
นี่ทำไมพี่หวานถึงนำผมอะ
ฮ่า เก่งไง การสู้ๆนะการระวังนะตรงนี้อ่ะ
โอ้ โฮ เฮ้ย
เออโอเค ไป อันนี้คือมันคืออะไรอ่ะเหมือนปล่องไฟเลยโอ้โห
อ๋อนี่คือเราต้องลงไปตามไม้หวานนี่
ใช่ ปึ๊บ อ๋ออันนี้ก็คือเดินได้สบายเลยไม่ต้อง
แข่งกันนะเปล่าแข่งกันนะเปล่า
แข่งเลยเหรอ
แกก็ชนะเพราะแกหัวใจเยอะ
อุ๊ย ไม่การเขากำลังจะตายแล้ว เขากำลังจะตายแล้วอ่ะเราต้องไปทางไหนอ่ะทางนี้แน่เลยปึ๊บ
อ้าวอ่อนจังอะทำไมอ่อนจังเลย ทำไมอ่อนจังเลยโอ๊ย
อุ๊ยทำไมอ่อนจังเลยอ่ะ
หวา
ทำไมอ่อนจังอาการ
น เราต้องตามแกให้ทัน
ก็มาสิ อ้า
<chuckles>
การเขาเกือบถึงพื้นแล้ว ไม่เป็นไร
แกทำไมแกอ่อนขนาดนี้อ่ะ
ไม่เกือบถึงพื้นแล้วจริงๆอุ้ยทุกคนถ้าหวานลงไปตรงนี้เลยมันจะตายไหมขอลอง เฮ้ยไม่ตาย เฮ้ยคน
โอ้ยอุ้ยเกือบตายเกือบตาย
ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ยทุกคนมันจะตายแล้วมันเล่นไม่ได้แล้วแหละต้องจริงจังแหละ
โอเคเขาผ่านแล้ว
เฮ้ยเกินไปหรือเปล่า ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอ้เขาต้องช้าๆเพราะเขาจะตายแล้ว ปึ๊บ
ไหน
ปึ๊บ ปึ๊บมันต้องไปทางไหนต่อเนี่ย นี่ทางนี้แล้วก็ทางนี่ นี่ นี่เขาจะตายแล้วเขาต้องพยายาม
เย้ทำไมเก่งจังอ่ะ
อุ้ยถ้าเขาลงตัวนี้เขาตายเลยเนี่ย อุ้ยการ
เอ้า
แป๊บนึง
โอ้โหเกโคตรฟุกเลยอ่ะ
ทุกคนมันจะบอกว่าตอนนี้มันเหลือครึ่งหัวใจเท่ากันแล้ว การเขาเราจะตาย
มาเร็ว ไม่ตายหรอก
โอเค
มาทางนี้
จะตายแล้ว
โอ้ยเป็นดาบปืนใหญ่อ่ะทุกคนเราต้องหลบปืนใหญ่นะครับ
แล้วเขาต้องไปทางไหนเนี่ย
เราต้องหลบปืนใหญ่
หรอ ต้องไปไอ้ตรงไม้หรอ
บันไดบันไดขึ้นมา
แล้วก็ แล้วต้องไปไหนอะข้างบนไปขึ้นไปยังไงวะ
ขึ้นมันก็ขึ้นบันไดมาไง
ก็เนี่ย
อ้าววันนี้ต้องเดินกลับมารับใช่ไหมเนี่ย
ต้องอ้ายเกือบตกตายแล้ว ต้องไป
หวานหวานเนี่ย do you know bro เนี่ย do you know bro
อ๋อได้แล้ว อ๋อต้องกระโดดไปสินะ
นี่หวานเนี่ยนี่หว่าเขาอะผ่านแล้วนะเว้ยแต่เขาต้องวิ่งกลับมารับแก
อ้า การเอือ ไม่นะ
อะไรเนี่
ไม่รู้ไงไม่เขาไม่ชอบแบบว่าอะไรที่มันชักช้าเขาชอบแบบวิ่งฝ่าดงพงไพรไปเลย
ย
เฮ้อ
นี่เขาแบบไม่ต้องแบบมองอะไม่ต้องกลัวตกด้วยเพราะว่าเขาเก่งมากโอ๊ย
ดูไงวะเนี่ย เขาเก่งมาก
แกคือแกทำลายสมาธิเขาหมดเลยอะ
ใช่เหรอวะ อุ้ยการ นี่เนี่ย
เราช่วยชีวิตแก
อุ้ยการเขาลอย ชิบหายแล้วทุกคนมันตายแน่
ลอยไปไหน
คนมันตกก็คือมันลอยตายแน่ไม่เป็นไรเราอยู่ตรงนี้
อุ้ย
อุ้ยทุกคนมันตาย นี่แน่
อุ้ย
นี่ อ้า
ถ้าผมตกก็คือผมตายนะครับตรงนี้
ไม่ถึง ไม่ ทุกคนจะถึงแล้วว่าเสียดายจะบิงแป๊บนึง ชึบชึบ
ชึบโอ้ยตาย้
โอ ยังไงเนี่ย
หวานแกคือแกเลือดเยอะมากแกต้องแบกหน่อยนะ เพราะว่าแกต้องแบกเขาหน่อยนะ แบบรีบไปกด checkpoint
ฮึบ แล้วเขาต้องไปไงเนี่ย อันนี้คืออะไรทุกคนอ๋อคือมันช่วยเรากระโดดเหรอหวานเพิ่งรู้ ว่ามันมี เขาต้องทำไงเนี่ย อ๋อเอาใหม่ มันไม่ถึงอ่ะ
เดี๋ยวเขาทำเอง
แกลองขึ้นมาเดี๋ยวเขากระโดดให้เดี๋ยวเขากระโดดให้จึ๊บ
อ่า นี่
อ้าวแล้วเขาไปไงเนี่ย
แกก็กดเองสิ
อ๋อมันกดเองได้นี่หว่า
อืมแกกดให้เขาหน่อยนะนับด้วยนับด้วย
อ๋อ 1 2 3
ปึ๊บโอ้ยขอบคุณนะ
เย้เช่ ปึ๊บปึ๊บอ้ายเกือบตกแล้วเมื่อกี้
อย่ากระโดดสิ
โอเค
<laughs> โอเคจะนับนะ
กดให้หน่อยกดให้หน่อยกดให้หน่อย
เออก็กดออกมา3 2 1
โอเค นี่ checkpoint แล้ว
ที่รักแกเข้าใจทำยังไงอ๋อ
มาเลย ใช่อย่างนั้นแหละไปอุ้ยมันปืนใหญ่อีกแล้ว
โอ้ยต้องหลบหวาน
ว้า
นี่ต้องเดิน
กะเอือนั่นลอยอีกแล้ว
เราต้องเดินไปเลยหวานเราต้องวิ่งไปเลย
การ เขาโกง การเขาโกง
โอ้ยแก
การเขาโกง อุ้ยแต่เขาตกลงไปคือเขาตายแน่
เขาต้องวิ่ง
นั่นไงกูตาย
เขาต้องไปหาปุ่มไดมอนด์
ทุกคนมันตายอ่ะ ไม่นะมันกำลังจะมาหาฉัน
โอ้ยเขาผ่าน
มันกำลังมาหาเขา
นี่ก็ทีมาแกมาแล้วหวานแกมีตัวด้วยแกมันกำลังจะเลยมาหาพวกเรา
อ๋อ การ สวัสดีอ่ะ
อ้ายอย่ามายุ่งกับฉันโอ้ย หวานมาที่มา checkpoint ก่อน
เชียงไปตรงไหน <laughs> เฮ้ยเกินไปหรือเปล่าสองรอบแล้วนะเกินไปหรือเปล่า
โอ้ยโอ้ยตายอ่ะแกต้องรีบวิ่งไปกดไอ้สีเหลือง
โอเคกดแล้วแหละตาย นี่แน่ นี่แน่ ตายแน่ๆตายจริงๆด้วย ไม่เป็นไรชิอ้าว checkpoint ไปแล้วไม่ใช่หรอ
ๆอุ้ย
อุ้ยโอ้โคตรช้าเลยอ่ะ อุ้ยมันกำลังมา
แกไม่ต้องกดชิปกลางเขาก็ได้นะเพราะว่าแกแบบว่าเลือดเยอะ
ใช่
นี่เข้ามาถึงด่านนี้แล้ว
เพื่อ
ชิปพารา checkpoint
กา ร
ไปไหน
โตก็ดี
อ้าวแกจะตกไปทำไมเนี่ยฮะคิดถึงใครหรือเปล่า
เขาเดินเลยอ่ะ อะไร
อันนี้ห้ามโดนในตรงนี้นะถ้าโดนตรงนี้คือมันยิงธนูใส่เรา
อันนี้คืออะไรเนี่ย
แบบอย่างเงี้ย
เป็นไงอ่ะ อ๋อแบบนี้เหรอโอเคเขารู้ละ
ว้ายอย่าโกง
เขาโดน อะไรอ่ะ ย่า ย่า ย่าเราต้องไปไหนต่อเนี่ย
โอ้ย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 
การเขาไม่รู้ต้องไปทางไหนตะกี้
เออ
เกินไปหรือเปล่า
<laughs> เขาผ่านเขาผ่าน
อุ้ยเกินไปหรือเปล่า อุ้ยเกินไปหรือเปล่า ไปไหนต่อเนี่ย
อืม
ไปนี่ ย่า
<laughs>
อุ้ยไปไงเนี่ยเขาไปถูกทางเปล่าวะ
ถูก
ต้องไปทางนั้นหรือเปล่า
เนี่ยหวานก็เหยียบตรงนี้ถูกแล้วเห็นปะ
อ๋อ
เขาอยู่ทางไหนก็มาทางนั้นสิแกจะบ้าเหรอ
เขาไม่ได้ดูแก
เนี่ยแกไม่ได้ดูไง
ไม่ได้ดูไง
Checkpoint เราจะกระโดดสูงขึ้น
ทำไงอ่ะ
เจ๊ก็ลองกระโดดสิ
อ่ะไม่เห็นกระโดดสูงเลย
เจไม่กระโดด
กระโดดไปแล้ว โอ้ไม่อยู่ตรงนี้นะ checkpoint ไปแล้วไม่ใช่หรอ
จะได้กดปุ่มสีเหลืองก่อน จะได้กดปุ่มสีเหลืองก่อน
กดไปแล้วนี่ ลงไปกดก็ได้
ไปกดใหม่ไป
โอ้ยการ ทุกคนการใจร้ายมากเลย กดย้ำๆซ้ำๆอ๋อ
เรากระโดดสิ เห็นไหมตัวเองอะไม่รู้อะไรเลย
เมื่อกี้มันไม่สุไม่เมื่อกี้มันอาจจะไปดูในคลิปพูดแค่นั้นแหละ
อ่าได้
การ
โอ้ย
เราต้องตายไปด้วยกัน
วันพันแมน
เราต้องตายไปด้วยกัน จะไม่ยอมตายคนเดียวนะ
นี่ต้องทำยังไงเนี่ย ทำไงอ่ะ
ไม่รู้อะ
ไอ้ตรงนี้เราต้องทำยังไงเนี่ยตรงส้มๆ
เราต้องลอดไปกลางมันเหรอเอ้ยต้องลอดไปข้างล่างมันเหรอ
อืม <laughs> ไม่น่าจะไปทางซ้ายป่ะแบบกระโดดไปทางซ้ายแบบฉีกอะฉีกไปทางซ้ายอะ
ได้เหรอวะ
ลองลอง นี่ไง โอ้ยก็ตกอีกแล้วอ่ะ
เมื่อกี้เห็นคนตกตามด้วย
แกแหละหัดกระโดดให้เก่งก่อนเถอะ
ต้องไปยังไงวะต้องเฉียดยังไงวะ
อย่างนี้ทางซ้ายไงอย่างเงี้ย
ทางซ้ายเหรออย่างนี้เหรอ
<laughs>
ไม่
มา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 
ไม่โดดแล้ว ไม่เอาแล้วตรงนั้นอะ
มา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 ไป
ไอ้สีส้มแกทำให้ฉันดูแย่โอ้ไปงี้เนี่ยโคตรสูงเลย
ไป ไปเลย เนี่ยแกจะต้องไปต่อ
แกไปก่อนเลย
เดี๋ยวไปต่อเร็ว
แกไปก่อนเลย
ฮึบ
<laughs> ฮึบไหมล่ะ
โอ้ยก็ขอดีๆเลย
ขออนุญาตนะด้วยขออนุญาตสปราว โลกจริง โอ้โหอะไรวะเนี่ยการสปราวไว้ตรงนี้เลย
ฮะสปาพอยต์เลยเหรอ ฮึบโอ้โหมันจะโดดยังไงอ่ะ
นั่นสิโหแล้วโคตรสูงอะแบบโอ้โหเลยอะ มันอาจจะต้องมีมุมการมันอาจจะต้องมีมุม
อ้าว
คิดว่านะ
มุม
มุมอะไรวะ
โอ้เขา spawn point ไม่ได้ว่ะเขา spawn point เขาตกรัวๆเลย
อุ้ยการเขาได้การไม่ได้ละ การเขาโดดเลยเมื่อกี้เขาเหยียบได้แล้วแต่เขาเบรกไม่ทันอะ เขาใส่เกียร์หมา
ที่รักอยู่เฉยๆได้ปะเขาก็ไม่เขาตกโลกรัวๆเลย เขา spawn point ผิดไปเนี่ย
ก็แกอยู่ขอบไง
นี่ มาเร็ว
นี่โดดเลยอีกแล้ว
เฮ้ย
ขอยา spawn point
อ๋อนี่ไง
ไปให้ไปก่อน ไปไหนเนี่ย ออกไปข้างล่าง คิวบ
โอ้ตกอ่ะ
ขออนุญาต spawn point เป็นพักๆนะคะทุกคน
แล้วขอดีพีกันหน่อย
มา
ไอ้หวานก็ตก ไอ้หวานก็ตกเลยแกช่วยยืนเฉยๆได้ไหม
ไป TP แล้วตรงนั้น ไป TP แล้วตรงนั้น อยู่ดีกายก็หายวับไปกับตาด้วยอะ เอากายเขาสปอ กายเขาจะกด TP แต่เขาไม่ผล spawn point ไอ้เหี้ยก็ตกแน่
<laughs>
การเนี่ย
อ่ะทีพีอ่ะสบายไว้
โอเค โอ้ทุกคนจะไปกด TP ไปใช้คำสั่ง spawn point เฉยเลย ไปไหนต่อข้างบน
ฮึบ
ต้องไปมุมสิ
รู้ได้ไง
พูดไปงั้นนี่ spawn point อย่างเร็ว อะ ไม่เป็นไรเขา spawn point ไปแล้วทำไมหรอ
<laughs>
ทำไมหรอก็ spawn point ไปแล้ว
โอ้จะขึ้นไปยังไงอ่ะ
<laughs> เขาต้องไปทางไหนเนี่ย
เนี่ยขึ้นไม่ได้ไปด้วยแล้วกัน
มันต้องมีมุม โอ้กัน
เอ้ย เดี๋ยวผมต้องพึ่งหวานแล้วเพราะผมแพ้หวานอะ
แต่อันนี้ไปยังไงอ่ะ ไม่บอกนะอ๋อเราต้องทำเหมือนไอ้นั่นใช่ไหม โอเค
ไม่ผ่าน
กัน
อ้าวก็ผ่านแล้วมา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 ทีพีมา
เงี้เฮ้
จิ๊บ นี่สปาไว้ก่อนสปาไว้ก่อน
ฮึบ อุ้ย
อ้าวต้องลงไปทางนี้นะ
ยังไม่ทันอะไรกันเลย ใช่เหรอ
อุ้ย
ว้าย เอ้า อะไรอ่ะ
เจต้องไม่กดอะไรแต่ต้องไม่ต้องกดอะไรเลยอ่ะ
อ๋อคือปล่อยเลยเหรอ
เออใช่ใช่เราลองดูลองดูเพราะว่าเมื่อกี้เขาก็งงเหมือนกันแล้วเขาก็ปล่อยไปเลย
เฮ้ย อ่ะปล่อยก็ปล่อย เหม็นมันดันเลย ตอนแรกมันดันไม่ใช่เหรอ
มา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 
โอเค
ต้องทำไงอ่ะ
ปล่อย ไม่รู้อ่ะ
โอ้โอ้โห
โอ้
โอ้โห
โหมาคนละทางแล้วกัน
อ๋อต้องว่ายน้ำเอออ๋อนี่
อุ้ยมีการเดียนตรงนั้นไม่ไปละ
เราจะไปยังไงอ่ะอ๋อต้องขึ้นมาหายใจด้วยครับทุกคน
ใช่ทุกคนแล้วกันจะ
ก็แต่ทางออกมันอยู่ทางไหนอ่ะ
โอ้จะมีการการเดียน
ต้องหา ต้องหาทางออกใช่ไหม
เลวิโอซา ใช่ว้ายการเดียนอีกแล้ว มีการเดียนเลวิโอซาอ้าวอยู่ไหนวะเนี่ย
กาเดียนอีหยัง กาเดียนอีหยัง
กันอยู่ไหนอ่ะ
เขาอยู่อีกที่หนึ่งอยู่อีกฟากหนึ่งเขากำลังหาทางออกอยู่
แต่ตรงนี้มีการเดียนเลวิโอซา ว่าแต่มันมีรูอ่ะ
เอ้ยมีการเดียนด้วย
ว้ายการยังมันลอยมาหาเขามันลอยมาหาเขามันว่ายมาหาเขามันว่ายมาหามันว่ายมาหา
<laughs>
มันดึงใส่เขามันดึงใส่เขา
นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
เย่ อูการเมื่อกี้มันปล่อยลำแสงใส่เขา
โอ้ได้บันทองเยอะมาก
ฮึบ ว้าย อุ้ยการ เอาการ
โอ้ยชนะแล้วเย
เย้้ ครับ เย้ เย
โอเคครับทุกคน้นะทุกคนนะก็สำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนนะ
ใช่ค่ะ
ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับพวกเราสองคนกันด้วยนะครับผมนะทุกคนใช่ไหมหวาน
ใช่ค่ะอยากให้ทำคลิปแบบนี้อีกก็คอมเมนต์มาบอกได้นะคะหรือว่าอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรคอมเมนต์มาบอกได้นะ
ใช่ครับ ใช่ครับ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 
เว้ยเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย